เวลา 16:40 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี เป็นผู้แทนพระองค์ไปในพิธีปิดหลักสูตร และมอบประกาศนียบัตร พร้อมเครื่องหมายหลักสูตรจิตอาสา 904 แก่ผู้สำเร็จการฝึกอบรมจิตอาสา 904 หลักสูตรหลักประจำ รุ่นที่ 5/63 เป็นเบ้าเป็นแม่พิมพ์ ณ โรงยิมเนเซียม โรงเรียนจิตอาสาพระราชทาน เขตพญาไท ตามที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้มีการฝึกหลักสูตรจิตอาสา 904 เพื่อให้ผู้สำเร็จการฝึกอบรมหลักสูตรนี้ เป็นตัวอย่างที่ดีให้แก่สังคม มีจิตสาธารณะทำความดีโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน สามารถเป็นกำลังหลักในการทำกิจกรรมสาธารณประโยชน์ต่อชุมชน สังคมและประเทศชาติ สามารถนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปถ่ายทอดให้กับชุมชนในท้องถิ่นของตน การฝึกอบรมจิตอาสาครั้งนี้ มีผู้สำเร็จการฝึกอบรมจำนวน 534 คน ประกอบด้วยข้าราชบริพารในพระองค์ ข้าราชการทหาร ตำรวจ ข้าราชการพลเรือน และภาคประชาชนจาก 32 หน่วยงาน ซึ่งได้ทำการฝึกอบรมตั้งแต่วันที่ 10 พฤศจิกายน ถึง 29 ธันวาคม 2563 เน้นการฝึกปฏิบัติ การศึกษาเป็นคณะ รวมทั้งการบรรยายจากวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิ ผู้สำเร็จการฝึกอบรมจะมีภารกิจมากขึ้น คือนอกจากทำงานให้กับหน่วยงานตามตำแหน่งหน้าที่ของตนเองแล้ว ยังต้องเสียสละทำงานในหน้าที่จิตอาสา 904 ทำหน้าที่จิตอาสา 3 ประเภทได้แก่ พัฒนา ภัยพิบัติ เฉพาะกิจได้อย่างมีประสิทธิผล ต้องเป็นที่พึ่งของประชาชน และเป็นตัวอย่างในการทำความดีเพื่อประโยชน์ส่วนรวม